สิมีบ้านสิมีตะคอมนี่มันสิมีบ้านหลังนี้ชึบหลังเดียวกันเลยครูครับบ้านบ้านมันสิมีบ้านอันบักคิงคองรู้ครับนี่คิงคองบ้านมัน
ครูสิรู้บ่ล่ะบ้านหลังไหนครูอยากรู้บ้านนายนิวแหม
อืม
เอ้ยผู้ว่านายอาร์ตี้แหม
ก็นั่นนะครูครับผมกำลังเขียนให้ครูอยู่นั่นนี่
โอ้เอาขอโทษกันขอโทษโอ้รบกวนรบกวน
ปึ๊บบ้านมันสิมีไก่มีเป็ดมันสิมอง
บ้านที่มีเป็ดบ่
บ่ครับบ้านอันที่ครูสิขี่รถผ่านไปน่ะมันสิมีเป็ดนำ
อ๋อ มีเป็ด
มีหมา
มีหมาอีกหมากัดอยู่บ่นั่น
หลายตัว บ่ครับมองบ้านเด็กหญิงแอนเลยครับ
อ๋อบ้านของแอนบ่
ครับนี่คือบ้านของคิงคอง
เออ
บ้านนี่คือบ้านของแม่อันนั้นบ้าน นี่บ้านของอันนี้ บ้านข้างบ้านเด็กหญิงแค่น้อย
ใส่บ้านแพน้อยอยู่ไส
นี่ไงครับ
หลังนี้แพน้อย
บ้านมันสีเชื่อมโยงกับหลังนี่ครับมันสี
ใส่ถนนเส้นไปถนนเส้นใด
ถนนบ่ครับ
ถนนน่ะแหมวาดถนนนำเส้นใดล่ะ สมมุติว่าบ้านแพน้อย
บ้านแน่นอนมันสีตรงครับมันตรงไปเลยมันมันมันบ่มีเลี้ยวบ่มีโค้งบ่มีหยังเลยครับมันตรงไปอย่างเดียวครับ
เออ บ่
แม่นครับ นี่ลบทิ้งบ่แม่น นี่ครับบ้านเด็กหญิงแอนแล้วมันเนาะครับ
เออ
นี่มันสิมีร้านขายขนมหม่องนี้
ครับผม
ครับ ร้านขายขนม หม่องนี้หม่องนี้ หม่องนี้มีบล็อกอยู่หม่องนี้ มีแต่ข้องน้ำอยู่หม่องนี้ ขึ้นนี่ครับบ้าน
ครูครูบ่หลงแม่นบ่บ่ บ่สอดทุ่งนาแม่นบ่
มีทงหน้าน้ำครับ
นี่สิบ่สอดทุ่งนาบ่บัดนี้
ผู้ต้องถามคนในบ้านน่ะเพราะว่าเขาหูจักเขาเป็นญาติกันได้ครับ
โอ
คน้ขายขนมเขากับหูจักเพราะว่าเขาอยู่บ้านหลังเดียวกันย่างไปใส่กับทะลุบ้านช่องนั่นเลยครับ
อ๋อแถวๆนั้นเนาะ
นั่นครับ
คันหลงครูโทรหาเจ้าเด้อ
ครับ
โอเค
มองนี้มันสิมีเป๋มองสีจ้าจริงครับ
โอ้โห ฮู้ฮอดเด็กชายอาร์ตี้มักนอนพร้อมบ่
นี่มันมันสีนอนมองนี้ครับบ้าน
เฮีย
เออ
บักดิวมึงเป็นคนหูจักบ้านหมู่ดีกับหลายได้อเอ้ย
ห้อง ห้องน้ำบ้านมองเฮ็ดกับเขามันอยู่มองนี้ครับ
ฮู้ ฮู้ห้องน้ำพร้อมบ่เดี๋ยวนี้โอ้
บักบักเดียวมึงบ่ต้องอ่า
มองเฮ็ดกับเขาอยู่มองนี้ครับ
อธิบายบ้านกูหลายเด้อ
บ้านคอกงัวก็อยู่มองนี้ครับนี่คอกงัว
โอ้มัน มันใหญ่ไปเลย
โอ
ป้าดบัก
้
นี่ตะคองน้ำหลังบ้านครับ
ดิว วิศวัตก่อนเลยวะ ญาติมึงเป็น
บ้าน
โอ้
คนขายลอตเตอรี่เปล่าเนี่ยทำไมมึง
เอา
บ้าน
หูจักบ้านมึงนี้
ฮู้ดีแท้วะ
บ้านมองนี้ก็มีรถจอดอยู่น้ำครับ
อธิบายดีๆ
อืมรถอิหยังล่ะดิว
มอไซค์
รถกระบะสะ
ป้ายทะเบียนจำได้บ่
รถกระบะครับ
เขียนใบไปเขียนให้ครู่น้ำเดี๋ยวครู่หลงอะ
ป้ายทะเบียนจำบ่ได้ครับ
โอ้โห เออเอาเอา
แต่เป็นขั้นดำๆครับ
เออเอาโอเคพอแล้วครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขั้นดำๆสองคัน
รถไผ
พอแล้วพอแล้วขอบคุณครับ
เอ้ยบ้านไผ
บ้านมึง